หลายวันหนึ่ง
จ้ะงามเลย พี่เนาะแต่ว่างามแห้งแล้วเนาะ อู้ บู๊ยขวมอ่อนเลยพอไปเบิ่งไกลๆนะจ๊ะผู้เนาะ
งามอยู่นี่ ได้ของปลาอีกอย่างหนึ่งนะครับมื้อนี้
<laughs>
รังต่อ
ไป สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอ้วินนะจ้า
สวัสดีครับผ ม สวัสดีพญามีไพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พอกันกับบานวิ่งกับน้องหนึ่งในวันที่อะไรน้องหนึ่งวันนี้
วันนี้ก็ตรงกับวันที่สี่เนาะจ้าตรงกับวันจันทร์จ้าเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
วันนี้พามาให้มาหน้ามาสวนนะน้องหนึ่งเนาะ
แมนจ้า
หาเบิ่งผักเบิ่งหน่อไม้เนาะครับวันนี้ ก็มาแถวหน้าน้ำบานนี่แหล้วเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
บ่ได้ไกลนะครับ วันนี้ก็ สิมีบ่เนาะสิได้หยังแน่เนาะ
แมนจ้า
ไปลุ้นกันเบิ่งครับปะครับ
อาจ้า
อ่ะเริ่มต้นเข้ามานะครับ มาเบิ่ง กอที่ซ่อมไว้มื้อนั้นเนาะครับ ตัดออกไว้มื้อนั้นสิมีหนอมีหยังบ่ มีบ่น้องหนึ่ง
โอ้ยกำลังเป็นนอนจะได้วินพอดีมาหดน้ำไปอีก
มาเบิ่งนะครับ นี่นะครับ เริ่มเห็นหนอเอาได้ แหนงเอาได้สองแล้วเนาะ
แนงเอาได้สองจ้ะพี่ พี่ แซวเลย
นี่นะครับกำลังออกใหม่
แม่นวัดนี่ตัวใหญ่เพิ่น
นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนอใหญ่เลยนี่
แม่น
ธรรมดาเนี่ยสิใส่เลื่อยก็ได้เนาะน้องหนึ่งใส่ ใส่มีดตัดเอาก็ได้เนาะ
จ้ะ
มีพี่น้องมันถามมาว่า อันเบิ่งวิธีเฮ็ดให้เบิ่งเนี่ยเป็นจังได
เนี่ยเนาะประมาณนี้แล้วเนาะ
นี่นะครับ ประมาณคอเนี่ย
ตัดออกนี่เพิ่นก็สิปรุงเขาบ่สั่งกับประมาณนี้ก็ได้ เพิ่นก็สิปรุงเนี่ยนี่แล้วเนาะเอาน้ำมาหดเอาจ้ะบัดนี้
แม่นอ่ะเอาสองนอนี่ก่อนหนึ่งหนึ่ง
จ้ะ โอ้ย
นี่นะครับ
ตัวนี้อันแรกจ้า
เดี๋ยวอย่างหนึ่งเบิ่งกันถ้าว่าเป็นคนแนวนี่แสดงว่าน้ำบ่บ่ถึงเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่นะครับ
ตัวนี้ก็เป็นที่กันเนาะ
นี่นะครับเดี๋ยวเบิ่งชัดๆ นี่ก็เป็นไม้ไผ่หน่อไม้กิมซุ่งเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะซื้อหน่อไม้กิมซุงจ้ะนี่ก็จะให้วิน ตักขึ้นมาหดไหวหน่อยวินเนาะ
เดี๋ยวจะตักน้ำขึ้นมาหดนะครับนี่
จ้ะกันได้มาหน้าก็มาหดไหวเนาะ
ก็ยังมีหลายกออยู่สิพาไล่เบิ่งไปทีละกอกันเนาะ
สิพาพี่น้องไปเบิ่งตัวเพิ่นอิ่มน้ำว่าเป็นแบบใดหน่อยวินเนาะ
แม่นอยู่เถียงนาหน่อยซอยเดิมเฮาพุ่นละเนาะ
จ้ะ ก็ตามธรรมชาติเลยจ้ะพี่น้องน้ำ คลองน้ำหนองเฮาเนาะ
พักมาหดไว้เพิ่นก็สิ ปกตินั่นต้องหดให้ซุ่มๆไปเลยนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
แต่ว่าบ่ค่อยมีเวลานะครับเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ ไปหาใส่ปูใส่ปลา <laughs> แต่ละมื้อนะครับช่วงนี้ก็ หยุดพักใส่ปลาซะก่อนจักมื้อนะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
มาหาเบิ่งผลงานที่เฮาแต่งไว้เฮ็ดไว้เป็นจังไดครับ
แม่นจะเอาหดนี่ประมาณสี่ห้าตีคนละน้อยวินเนาะ หดไว้เพิ่นเป็นนออวบนอใหญ่เนาะจ้ะเนาะ
ประมาณนี้เนาะ
จ้า
ใจกลางกอไปเนี่ยนี่แหละครับให้ชุ่มๆไปเลย
จ้า
อ่ะมาเบิ่งกอนี่บัดเป็นจังได๋หนึ่งๆกอ กอที่บ่ขาดน้ำนะครับนี่
นี่บ่มีผลเลย
ที่ข้างโอ่งนี่แหละนะครับ ลายบ่หนึ่ง
จ้ะข้ามเลย
นะครับ ใส่เสียมบ่
บ่ใส่วิน
อืมนี่นะครับ ตัวนี้ใส่ใส่ฝุ่นน้ำเนาะ
แม่นจ้ะเป็นฝุ่นมูลสัตว์หน่อยวินเนาะ
แม่น
ตัวนี้ใส่ได้วินเป็นหนอนเลย
ไปเอาเสียมมาก่อนหนึ่ง เป็นขออยู่คือกันนะครับสิบ่ สิบ่เป็นนางแห้งคือนอนนางดินเนาะหนึ่งคือไม้ไผ่ป่าครับ
แม่นจ้ะ
รุ่นนี้ก็พอดีเลย
อือหือ ตัวนี้ปราศจากขนหน่อยวินเนาะ
แม่นเพราะว่าน้ำพ่อครับ
น้ำพ่อแล้วก็ใส่ปุ๋ยเนาะ
ถ้าน้ำพ่อเพิ่นนี่คนก็สิบ่ค่อยหลาย
แม่นจ้ะ
ถ้าน้ำบ่พ่อนั่น
เป็นแบบ
คนหลายครับ
เป็นแบบถ่ายให้เบิ่งเลยหน่อยวินเนาะ
แม่นรสชาติก็สิ ขมกว่านะพ่อน้ำเนาะ
แม่นจ้ะ ก็สิบ่อวบอิ่มปานใด พี่วินนี่ไงนี่ อืม
ทางคุณบ่บัน
นี่เด้วินมาตัวนี้
จวดจัดจาดเลยน้องหนึง อยู่ใจฮักซอยอีกอยู่บ่มื้อนี้
โอ้บ่ต้องหักดอกเลย
<laughs> ลาวแล้วได้ทางนี้ฮัก เมื่อเสียงมันจะใส่คือดังจวดดีจัง
รถแรง
เสียงรถแรงว่ะ
เสียงรถแรงมีเสียงรถแน่ล่ะเพราะว่าอยู่ในสวนน้ำติดทางหน่อยวินเนาะ
แม่น น้ำไห้น้ำหน้าสวนผสมนี่ก็ติดทางนะครับ ปล่อยไว้ยาวเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ ถ้าปล่อยไว้ก็สิยาวแห้งโหดเนาะ
ก็ค่อยเล่มค่อยนี่ออก สำหรับกอนี่หลายๆแหนงหลายๆนั่น กอนั่นบ่ทันปงเนาะน้องหนึ่งเนาะ
กำลังตัดแต่งถ้าว่าตัดให้จำเลยเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นอีกที่หามือยังสิพาไปเบิ่งครับกากสาคือเก่าเลยครับ คันกอได้ได้ดกกระดกครับ
พอได้ได้งามเนาะ
แม่นก็ปลูกไว้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับถ้ามีที่มีเวลา ที่บ่หลายก็ปลูกได้นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
และกอหนึ่งนี่ก็ได้เหลือขายนะครับ
ไปกินเบิดปีเนาะไอ้วินเนาะ
เพราะว่าหน่อไม้หน่อไม้พันธุ์นี้ดกนะครับ
แม่นจ้ะ
ออกแหนงออกหนอดีกด นี่นะครับ
โอ้ยเสีย เห็นนะ
อ่ะเข้ามาก่อนนี่เป็นไงน้องหนึ่งบัน
กอนี้งามกำลังกอนี้หดยังว่าทันปรุงหลายเนาะไอ้วินเนาะแต่ว่างามแห้งแล้วเนาะ
น้ำบ่ถึงคือกันบ่น้องหนึ่ง
อู้ ไอ้วินหนามมาถึงจังไดเบิ่งแน่พุ่น เบิ่งแน
เห็นนะครับ
่ เบิ่งตีละนอเพิ่นไอ้วิน
เฮ้ยน้อยใหญ่เพิ่นก็งามอยู่เด้เอาแหนงก่อนบ่น้องหนึ่ง
เอาตัวนี้ก่อนไอ้วิน ตัวนี้น้ำก็สิบ่ถึงปานใดละ
ขนาดอยู่ข้างใดเด้ครับบ่มีเวลาคือว่าแล้วเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
แต่ว่าก็ได้แต่งไว้อยู่เด้ครับพุ่น
แม่นจ้ะ
นะครับเป็นตอเป็นอันนี้จ้ะ
แต่ว่า ตัดไว้แล้วเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
มาเบิ่งอันใหญ่ๆนี่ก่อน จักบาทนี่ก่อน บุ้ยขวมอ่อน น้องนึงวันนอนนี่ได้ยี่ดอกหมอหนึ่งในวิน <laughs> เพิ่น
เนาะนี่เกือบโลอยู่แล้วเนาะ
เมียนจ้ะงามๆเลย
อ่ะหักเอาแหนงซุ่มนี่บัน
หาเอาแหนงคนเนาะบัดนี้เนาะ
อากาศก็แห้งก็แล้งแห้งเนาะครับฝนก็ยังบ่ทันมาอยู่พายุฤดูร้อนเพิ่นว่าทาง อำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลนี่เนาะน้องหนึ่ง
โอ้ยจะแม่นน้องนึงได้เก็บเฮ็ดพี่แห้งพี่น้อง <laughs> ปีนี้
เห็นแต่ทางอื่นเพิ่นว่าลูกเห็บลูกหยังตก
ทางนี้บ่ทันมีน้อยวินเนาะ
แม่นปีนี้ก็ เฮ็ดหาวก็สิลาตามฤดูกาลคือกันแล้วเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าถ้าเกิดแล้วก็สิเหงาเติบอยู่ดอกน้องนึงว่าเนาะ
เอียงหนึ่งหนึ่งยาว
บ่เหงาเวลาเพิ่นนั่นเหงา
โอ้สิเกิดดนเนาะ
จ้ะ
เล็มเอาอันนี้ซะก่อน พาไปเบิ่งผักเบิ่งอันนี้นำอยู่นั่นหนึ่งมื้อนี้
จ้ะ ถ้าไปบึงโค้งป่าไว้ดิ
<laughs> ตามลุ้นกันเบิ่งสิได้อิหยังแหน่มื้อนี้เนาะ
จ้ะ
ครับ สองสามกอนิดหน่อย ใช่แล้วหนึ่งหนึ่ง
อยู่หลีแห้งอะพี่
ยังยังอีกอยู่วะ
ยังอยู่ ไว้เพิ่นก็ยาวแล้วนี่ ตัวนี้บ่เห็น นั่นน่ะ
ออกจากหัวไฮปลายหน้าก็เข้ามาในสวนนี่นะครับ สวนยางพารานี่นะครับจะเป็นห้องผาดลงไป
ผักกูดที่งาม
ผักกูดพนงนึง
กูดที่หางนี่อะไรนี่
นี่นี่เป็นไม้ไผ่บ้านนะครับแต่ว่าก่อนนี่มักสิมีหนอมีแหนง ลงมาเบิ่งอีก ลักษณะไม้ไผ่บ้านนี่ล่ำเพิ่นสิ ใช้ประโยชน์ได้หลายเนาะน้องนึงเนาะ
เพิ่นมีน้ำหน่อยวิน
มีน้ำบ่
มีน้ำ
ตัวนี้ก็เป็นหน่อไม้เฮาหักมาจากหัวหน้าของกันครับ มีบ่น้องนึง
นอนนั่นเอาได้อยู่บ่นั่น ไอ้วินขุดฟังขุด
เดี๋ยวจังสิมุนเข้าไปเบิ่งใช้น้องหนึ่งหนอ
โอ้ยนี่น้องนึงเกี่ยวออกเพิ่นเป็นนอเก่าเลยวินนะ นี่นอเก่าเพิ่นเพวิน บ่ได้ดอกตัวนี้
ไปบ้านสิพาไปเอาอันแนวหนึ่งแนวน้องน้องหนึ่ง
จ้า
เห็นไว้ อยู่นี่ละอยู่ในสวนใน น้ำไผ่เฮานี่ละ แต่ว่าอยู่เทิงกอไผ่คือกันนะครับ สิเป็นหยังไปสิพาไปเบิ่งนะครับเนาะ นะครับสิพายางลัดค่ำนี่ขึ้นไปแล้วนะครับนี่สภาพค่ำในกลางไฮ่นะครับนี่ นี่ก็สิเป็นบอนบอนนี่ก็กินได้นะครับ เอาไปแกงได้คือกันบอนนี่แต่ว่าถ้ากิน ถ้าสดนั่นสิขั้นนะครับ ก็หลายนะครับผักกูดผักอันนี้
ไปเช้ากับปุ่นก่อนนะพี่
<laughs> กับปุ่นเจ้าวันนึง
นี่จ้ะ
แถวนี้ก็เป็นที่นิยมนะครับกับปุ่นเจ้า คุณนะครับอยู่เทิงกอไผ่คุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องว่าอิหยังครับคุณ ห่างต่อห่างนะครับเนาะ มาเข้ามาพี่น้องนึงเอามีดมา สิพาเบิ่งไกลๆ ห่างต่อห่างแถวนี้เพิ่นก็
เป็นความเชื่อบางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลหน่อยวินเนาะ
แม่นซื้อขายกันได้นะครับห้างหนึ่งนี่ก็
ต่อเงินต่อคำเพิ่นว่า
ถ้ารุ่นผมจะเอาอยู่นี่ก็ประมาณพันสองนะครับ
ห่างอีหลีเว้ย
<laughs> อ่ะมาให้หนึ่งหนึ่งเป็นมือกล่องตากล่องเบิ่ง นี่นะครับไปถึงไม้ไผ่บ้านเฮาเอิ้นไม้ไผ่น้อยเนาะหนึ่งเนาะ
จ้ะ
สนนราคาก็อยู่พันสองถึงพันหานะครับห้างประมาณนี้
เพิ่นก็สิเอาไปเฮ็ดเป็นความเชื่อคนหนึ่งว่าเนาะ
เมียนแต่ถึงไม้ไผ่แนวนี้นะครับ เพราะว่ามีคนสั่งอยู่มื้อนี้ผมก็เลยสิมารีวิวให้เบิ่งแนวหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ว่าไอ้ต้อนี่ ก็แล้วแต่ผู้สิเอานะครับ แต่ว่าตัวนี้อยู่ในธรรมศาสตร์นะครับไปไปเบิ่ง
ตัวนี้เป็นห้างที่ห่างแล้วเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นก็สิใส่มีดนี่ละตัดเอาเลยครับ
แม่นจ้ะปะ
พออุปกรณ์เอามา หาเบิ่งผักเบิ่งหน่อไม้ก็มาพอเนี่ยนี่ก็เอาเนาะ
จ้ะ
อยู่ลำเดียวเลยนะครับ
ถ้าเบิ่งตอนดึงเอาลงมาพุ่นละหน่อยวินเนาะ
ถ้าเบิ่งอันมาเพิ่นก็ได้
จ้ะให้วินตัดออกเนาะจ้ะเนาะ จักสิเอาลงมาแนวใด
เดี๋ยวสิลากลงมาเรื่อยๆนี่ละ
อ่าจ้ะจักไปเบิ่งเนาะจ้ะ
ขาดแล้วมีดคมแม่
น้องนึงคือเอวิน เสียวลงมาแนวใดเนาะลงมาแล้วจ้ะพี่น้อง
แตกแน่ละน้องหนึ่ง
เพิ่นเป็นอันห่างอะไรวินบ่เป็นหยังดอก
แตกแน่กันราคาตกเลยครับ
เพราะว่ามันเพิ่นบ่ได้เป็นสันงามๆเนาะ
ห่างบ่สมบูรณ์แต่ว่านี่จะไปไว้เฮือนเจ้าของอีกแล้วน้องหนึ่งมื้อนี้
แม่นจ้า
บ่ได้ขายแล้วครับคันแนวนี้
เพิ่น
ใช้วิธีคอนลงแนวนี้เลยครับ
แม่นจ้ะ
ห่างใหญ่ขนาด
ห่างใหญ่แห้งเนาะอู้
แต่ว่าโต
พุ่นน่ะ
แม่เพิ่นก็ออกไปอันนี้แล้วเนาะ
แม่เพิ่นออกไปกับลูกเพิ่นก็ออกไปเบิดแล้วเนาะเป็นห้างปีกายเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
จ้าเดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆเนาะจ้ะพี่น้องบัดนี้ หืมห่างเพิ่น พอไปเบิ่งไกลๆนะจ้ะพุ่นนะอู้
งามอยู่นี่
งามอยู่เด้วินพุ่นน่ะ งามอยู่
ห่าง สมบูรณ์อยู่
ฮะ มีขาดนั่นแหละเนี่ยล่ะเพิ่นอยู่ถึงพุ่นเนาะ
นี่น้องหนึ่งคูลงมาเหมือนกัน
เดี๋ยวเด้อจ้ะ เพิ่นลงมาเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าแม่ไผ่กับกลางหลายหน่อยวินเนาะ
แม่น
อ่ะบ่เป็นหยังจ้ะ
อะไรที่แต่ง
ไอ้วินก็แต่งออกเรื่อยๆเนาะจ้ะ
เอาจำอยู่บ่หนึ่ง
เอาอีกตัดเอาอีกไอ้วินทางใต้น่ะ อือบูสุดยอดแฮง
คมแห้งครับ
ค่อยๆเด้อเพิ่นสิคูได้บัดนี้นั่นๆๆๆ เออ ตัดเอาเลยจ้ะบัดนี้อุ้ย อ่ะเรียบร้อยแล้วจ้ะ
อ่ะ สวยงามครับ ไปไปปอกหน่อไม้เข้าบ้านน้องนึง
ป่ะจ้า
เดี๋ยวของปลาอีกอย่างหนึ่งนะครับมื้อนี้
<laughs>
รังต่อ
ปะ
อ่ะ มาปอกนี่ทีละหั่นตอมาเสียบไปนี่ซะก่อน
กระตาเอากันเลย
ถ้าปอกน้ำนะครับมื้อนี้เนาะ
ปอกใหม่พอ
บ่ค่อยได้ปอกหลายคลิปแล้วครับ
ตัวนี้ก็อุ้ยปวดว่าแกงไงเราก็วินเลย หลายแกงอยู่
หลายกิโลอยู่วันนี้
หลายอู้หลายกิโลได้เนี่ยวินเนาะแต่นอนน่ะก็เป็นโลละ
มันจะปอกนอไปนี่ละก่อน คนหลายคือกันได้ทำไมกิมซุง แต่ว่าเนื้อเพิ่นกรอบดีนะนังนึงเนาะ
จะต้มกระจืดไว้อยู่ได้จ้ะ
นี่ครับ เอามีดเสาะเสาะน้ำ รองกีบเพิ่นนี่แหละครับ ปอกลงมาแล้วเนื้อในก็สิแนวนี้แล้วนะครับ ขาวจนพูน ขาวว่าแม่นหยวกกล้วยวะ
งานแห้งเนาะ
นะครับฮัก อ่อนๆเนี่ยนี่ เป็นเปลือกในเพิ่นนี่ก็แกงในเบิดนั่นหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้ามันได้อึดได้อยากครับนอกจากว่าสิ เอาไป แต่งให้สวยงามนะครับบาน
อืม
สิประมาณนี้แล้วนะครับ ทีนี้ก็ตัดออก จังก็ไปล้างออกอีก
แม่นจ้ะให้ขาวๆงามเนาะ
นะครับ ใส่ตานี่บนหนึ่ง
ใส่เลยวิชาได้กันเลย
ตา นะครับมีผักน้ำส้มสำหยอด
ผักกินน้ำทางเก็บมาเนาะ
อย่างหนึ่งจะไป กินกับกระปุนข้าววันหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ตัวนี้แหนงมันหนึ่ง
ตัวนี้แนงจ้ะ
แหนงปอกเนี่ยนี่แหละครับ
พี่น้องคนว่ามีดสุดถาเกาคนนั้นน้องนึงเฮ็ดปุ๊บ
คอยเป็นคอยไปนะครับ
ออกไปเรื่อยๆเนาะ นี่ ขาวๆงามๆเลยจ้ะ
เนื้อในเพิ่นก็จะเป็นสีครีมเนาะน้องหนึ่งนี่
แม่น
ถ้าแหนงเพิ่นครับถ้านอเพิ่นจะเป็นขาวจั๊วะเลยครับ
ขาวจัวงามๆแบบไปวิ่นปอกเลยเนาะ
แม่นคือผมปอกมันหันนะครับ
ทาก็บ่วิน
ตาก็เลย
ทาสิง่ายอยู่ตรงนึงว่าตัวยาวๆเนี่ย
แหนงยาว
แง้งถากยากแฮง โอเคเอา
ฟังบรรยากาศโดยรอบไปนำนะครับ
<laughs> ธรรมศาสตร์สุดๆเลยหน่อยวินเนาะ
เนี่ย
อ้าวคือไหวใช่ไหม
บีบหลอกเอาเนี่ยเลยดิ
ปอกให้แบบน้องให้น้องนึกปอก <laughs> ปอกแหนงหน่อยเพิ่น
เป็นอะไรว่าคอใจขึ้น
ได้ตัดออกเลย เอาแต่ตัวคนได้เลย
ในจุดตัวอ่อนประมาณนี้ครับ
แม่น
เนียงสุดท้ายแล้วนะครับ ผมไปเอาใบบอนมาห่องให้น้องหนึ่งมังหันนี่
สำเร็จแล้วจ้ะ
สำเร็จแล้วบ้านนี้
สำเร็จแล้วปอกจนเจ็บนิ้วมือ ก็ย้อนสามตาเมียเพิ่นปอกเนาะ นี่
เก็บออกมาบาน
ลงผลงานได้หน่อยวินเนาะวันนี้เนาะ
แม่น
อืม
อืมเรียบร้อยนะครับ ผลงานของเฮามื้อนี้ ตัวนี้ปอกออกแล้วก็สิเป็นแนวนี้แล้วเนาะน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
ของของเพิ่นเปลือกเพิ่นนี่ก็สิเป็นปุ๋ยให้พืชพันธุ์ต่อไปครับ
จ้า
ทางหลังนั่นก็เป็นห้างต่อนะครับ สดๆจากกอไผ่คือกันเนาะ
จ้า
ขันห้างเพิ่นสมบูรณ์นี่ก็สิว่าได้ราคาเต็มอยู่ได้นี่เนาะครับ
แม่นจ้ะ
แต่ว่ามื้อนี้ห้างเพิ่นคูนะครับผมดึงแห้งโพด ก็หาห้างใหม่ต่อไปกันสิขายถ้าว่าห้างนี้ก็จะไว้เอาไว้งานนี่แล้วน้องนึงเนาะ
จ้า แล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับไอ้วินกับพาพี่น้องรอทงรอให้รอหน้าเนาะจ้ะชมบรรยากาศบานๆเนาะจ้ะมื้อนี้ก็ได้น้องใหม่เนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็ห้างโตเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอ้วินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
อะไรนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสำหรับการมาไฮมาหน้าไฮหน้าสวนผสมในมื้อนี้นะครับผมวันจันทร์ที่สี่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ก็ผ่านไปได้ดีนะครับ แถมมื้อนี้ก็ยังได้ห้างต่อห่างห้างต่อเก่าพร้อมนะครับ ไปไว้เพื่อเป็นสิริมงคลตามความเชื่อของผู้เฒ่านะครับผมหน่อไม้เฮาก็ได้หลายเติบอยู่นะครับเทิงต้มเทิงแกงก็กินบ่เบิดนะครับมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้นะครับก่อนจากกันขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากผู้ใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการนะครับผิดพลาดประการใดตอบช้าบ่ทันใจก็ขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดบ่ได้เป็นประจำนะครับขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปจงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกายสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งยวดขึ้นไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพ้อกันมื้อใหม่ครับ